ไฮ สวัสดีครับทุกคน พบกับ Channel WindCenTzo Official นะครับ เราเพิ่งนึกได้ว่าเราเพิ่งเคยเปิดชื่อ Channel เรานะครับ วันนี้เป็นรายการตาโหล Travel นะครับ วันนี้มาแบบ road trip ผมลองมาในสถานที่ที่เป็นความทรงจำในวัยเด็กนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดระยองนะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะครับ เราจะลองไปเดินเที่ยวน้ำตกเขาชะเมากันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สมัยเด็กผมมีรูปถ่ายรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปของเราที่ไปเที่ยวตอนเด็กๆผมว่าน่าจะสักห้าขวบหกขวบได้มั้งฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวลองไปเทียบกับสถานที่จริงกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันข้างบนนะบ๊ายบายนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็เป็นด่านเก็บเงินค่าเข้านะครับ ก็มีการตรวจคัดกรองโรคนะครับ นี่ครับอัตราการเข้าบริการนะครับสำหรับผู้ใหญ่ สี่สิบ บาทนะครับ เด็กอายุต่ำกว่าสิบสี่ ยี่สิบ บาท นิสิตนักศึกษา ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ยานพาหนะก็ตามที่แสดงเลยนะครับ เราเข้ามาถึงในอุทยานแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามีเวลาให้ถึงสี่โมงเย็นนะครับ เรามาถึงนี่ก็สามโมงนิดๆนี่แล้วครับ <laughs> ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเวลาเหลือจำกัดนะคะเขาก็เลยลดค่าเข้าให้นะครับ จากเดิมเนี่ยจะเป็นเมื่อกี้บอกว่าเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้ลดให้เหลือเหลือห้าสิบบาท นี่ได้บัตรมา แล้วก็ใกล้ๆกับจุดจอดรถนะครับ ก็จะมีนี่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ก็จะมีข้างหลังเห็น เห็นคนมากางเต็นท์อยู่ตรงนู้นนะฮะเห็นไหมเดี๋ยวเราลองเดินไปหาทางขึ้นน้ำตก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไปทางไหน <laughs> เพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวเราลองเดินสุ่มๆเท่าที่เวลาจะเอื้ออำนวยนะครับ แล้วก็เผื่อจะได้ชวนสมาชิกชาวแก๊งมาเที่ยวดูนะครับ ก็ถ้ามาก็คงต้องมาช่วงเช้าหน่อยนะ เพราะว่าเขาปิดสี่โมงเย็นนะครับ นี่นี่นี่ข้างหน้านี้เป็นลานกางเต็นท์นี่ นี่เต็มเลย <laughs> เดี๋ยวลองเดินดูกันนะครับดูเหมือนว่าเราจะมาผิดทาง เมื่อกี้ลองถามครอบครัวที่เขามากางเต็นท์นะครับ เขาบอกว่าทางขึ้นน้ำตกเนี่ยจะไปอีกทางหนึ่งตรงตรงลานจอดรถนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทางนู้น นี่จะแยกมา เดี๋ยวเราน่าจะต้องเดินหา แผนที่ ของที่นี่ก่อนนะครับนะไม่รู้จะมีแปะไว้ที่ไหนหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เจอแล้ว ป้ายจาก ลานจอดรถ แล้วก็บอกแล้วว่าไปน้ำตกนะครับ เนี่ยป้ายแค่เนี้ย <laughs> ป้ายอันติดหนึ่ง ใครจะไปรู้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองเดินดูกัน ตามทางขึ้นนะครับ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นทางแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง เมื่อกี้แวะไปเอาหมวกมาเพราะว่า ฝนตกเอ้ยไม่ใช่ฝนตก นึกว่าฝนจะตกนะว่าแดดยังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ตอนแรกก็โทรมาเช็คกับทางน้องที่เขามีบ้านอยู่แถวอำเภอนี้ว่าตกหรือเปล่า ที่บ้านผมฝนตกไงก็เลยกลัวที่นี่จะตกด้วย แต่ว่าเขาว่าฝนไม่ตกมาได้เลยนะครับก็เลยลงไปนี่นี่เจอละเจอป้ายบอกละ นี่ทางไปน้ำตกนะครับเดี๋ยวลองเดินไปดูกัน นะ วังหนึ่งนะครับทางเดินประมาณสามร้อยกิโลเอ้ยสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็นี่ วังสองวัดมัจฉาที่เมื่อก่อนสมัยเด็กๆก็ไปให้อาหารปลากันนะครับ ก็วังสามวังมรกตนะครับ วังสี่นี่ชื่อวังไทรงามนะก็จะมีรากไทรบริเวณริมน้ำตกนะครับแล้วก็ วังห้านี่เป็นชื่อผากล้วยไม้นะครับ ก็จุดที่หกนะครับเป็นช่องแคบนะครับเป็นต้องเดินไปทางแคบๆนะครับจุดที่เจ็ดระยะทางสุดท้ายนะครับชื่อว่าหกสายนะครับทางเดินประมาณ หนึ่งจุดหก กิโล กี้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับว่า ถ้าเรามีเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ เต็มที่น่าจะได้แค่วังหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันครับนี่ก็เป็นอีกแผนผัง จุดท่องเที่ยวนะครับอีกอันหนึ่งนะครับนี่ก็จะไล่วังให้เราเลย นะครับ ด่านระวังหนึ่งวังวัดฉาวังมรกตวังไทรงามผากล้วยไม้ช่องแคบแล้วก็หกสายนะครับ โอ้ นี่ก็มีอธิบายด้วยนะนี่ ที่เราเดินมานี่นะครับ แล้วก็ <laughs> สวนทางกับนักท่องเที่ยวที่เขากลับออกไป ด้วยความหัวเปียกก็น่าจะลงเล่นน้ำกันมานะครับ ทางเดินก็ร่มรื่นสวยงาม เรา เดินมาเรื่อยๆนะครับ เราได้ยินเสียง น้ำตกละ น่าจะเป็น วังหนึ่งที่เขาบอกนะครับ นี่ได้ยินเสียงไหม เสียงน้ำตก เสียงน้ำตก เดี๋ยวลองให้ดู บรรยากาศ นี่ไงโผล่มาแล้ว เอ๊ะเป็นน้ำตกหรือเปล่านะ <laughs> ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามากำลังเดินทางออกกลับไปนะครับ นี่น้ำตก อยากเอา ขาไปแช่น้ำแต่ว่า ใส่กางเกงยีนมา เดี๋ยวลองดูแค่บรรยากาศก็พอแล้วเดี๋ยว ดูว่าตรงนั้นมีอะไรบ้างนะครับ โอเคอ๋อนี้ตรงนี้จะเป็น ศาลเจ้าพ่อนะครับ น่าจะเป็นก่อนถึงวังหนึ่งนะครับ นี่ สะพานนี้ก็ยังจำได้อยู่นะครับ สมัยเด็กก็เดินมาก็ต้องผ่านสะพานนี้แหละ ครับ สวยงาม ต้นไม้ เยอะแยะไปหมด สูงลิ่วเลยนะครับ เนี่ยเป็นปลาสำคัญของที่นี่นะครับ ก็เรียกว่า ปลาพลวงนะครับ หรือ เหมือนว่าสมัยก่อนเขาเรียกปลากระแหนะครับ มีปลาพลวงก็จะพบมากในวังมัจฉาเมื่อกี้ที่ที่เราดูกันนะวังมัจฉานะครับ ก็นี่ เรามีรูปประกอบให้ดูนะครับ เราก็กินพวกอ่า ใบไม้พวกลูกผลไม้ที่หล่นลงไปครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ามีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นที่น้ำตก อ่าน้ำตกพลิ้วเนี่ยก็จะมีแบบพวก ถั่วฝักยาวอะไรมาให้เลย <laughs> ก็จะถือกันมาให้ปลานะครับแล้วปลาก็ค่อนข้างจะดุ กินเก่งนะครับ บริเวณนี้ก็มีที่ให้นั่ง รับประทานอาหารกันนะครับ แล้วก็ เป็น ป่าร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีการนี่ เก็บขยะคัดแยกขยะนะครับ มีที่จุดพัก นะครับ ให้นั่งเล่นกัน สามารถปูเสื่อเล่นได้นะครับ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อบริเวณนี้ครับ ต้นกระบกนะครับ ลูกมันกินได้ครับ คล้ายๆกับอัลมอนด์เนี่ยจะมีความมันอร่อย แต่ว่าต้นนี้นี่ ใหญ่มาก ว้าว ทุกคนครับ เมื่อสักครู่นี้ผมลองสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ว่าที่เราเดินมาเนี่ยใช่วังหนึ่งหรือเปล่า <laughs> แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงซุ้มตรงนี้ฮะ ตรงทางเข้าทางไปต่อเนี่ย เขาบอกว่าตรงนี้ยังไม่ใช่วังหนึ่ง <laughs> ยังไม่ใช่วังอะไรเลย เพราะว่าวังหนึ่งต้องขึ้นไปอีกสามร้อยสี่สิบเมตรนะครับ ก็ ด้วยเวลาที่ไม่เอื้ออำนวย ผมว่าผมน่าจะชมบรรยากาศของ อ่าน้ำตกแค่เฉพาะบริเวณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว งวดหน้านะครับ เราจะมาทำ challenge ขึ้นไปพิชิตถึงวัง ที่เจ็ดเอ้ยวังที่เจ็ดอ่าวังที่เจ็ดนะครับ ที่ชื่อว่าหกสาย เดี๋ยว ยังไง อี พี นี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ กับ ตาโหล Travel แล้วพบกัน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่ ตรงนี้คือทางไปต่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเราไปกัน ระหว่างเรากำลังเดินทางกลับนะครับ ก็ ฝนลงเม็ดมาพอดี นะครับ ก็ หวังว่าคงไม่ได้เปียกอะไรเท่าไหร่นะครับ น่าจะยังไม่ตก คงตกตอนเรากลับบ้านนี่แหละ ฮะ กิ่งกิ่งไม้ขวาง นี่ฮะ ขากลับเรามาเจอป้ายแนะนำ แหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็จุดให้บริการนะครับ ตรงนี้คือลานจอดรถเรา ที่เราจอดรถนี่ แล้วก็นี่ที่ทำการที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ แล้วเมื่อกี้เราก็เดินไปจนถึง สะพานที่บอกแล้วก็ศาลเจ้าพ่อทองนะครับ แล้วก็ด่านกักอาหารที่บอกว่าสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ จากตรงเนี้ยต้องไปอีกสามร้อยเมตรนะครับ ถึงจะถึงวังหนึ่งนะครับ เดี๋ยว รอบหน้าเราจะมาทำ challenge กันว่า เราจะสามารถพิชิต วังอยู่ไหนแล้ว นี่ หกสายดู หรืออาจจะไปถึงที่ผาสูง ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน น่าจะเป็นช่วง อาทิตย์หน้าหรือไม่ก็สองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวลองดูตารางงานก่อนว่าจะสามารถมาได้หรือเปล่า แต่ว่า ฝากไว้เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้เลยนะครับ กับการพิชิต เขาชะเมา อุทยานแห่งชาติเขาชะเมา เป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดระยองนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ดูจบแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe WindCenTzo Official ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย